เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
เจอผู้หญิงคนนี้
อืม
เราต้องพูดคำนี้เลยคุณผู้ชมแอนชิลีสกอตแคมิดไทยแลนด์
เออซ้อมอยู่นาน
ใช่ต้องบอกว่าเธอเนี่ยโดนสัมภาษณ์ในรายการตีท้ายครัวนะครับงานนี้เนี่ยตอบคำถามมดดำอย่างไวเลยคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักตัว
อืม
เพราะต้องบอกว่าเธอเนี่ยเป็นร่าง beauty standard ถูกไหมแล้วก็จะมีคนวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาว่าตัวใหญ่ไปหรือเปล่าไม่เหมาะสมกับตำแหน่งหรือเปล่าแต่เอาจริงๆคุณผู้ชมผู้หญิงทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเอง
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
และน้องแอนชิลีก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่พกพาความมั่นใจมากๆเลยคุณผู้ชมนะครับงานนี้เนี่ยเธอตอบกลับทันทีเลยนะครับว่าไม่ค่ะไม่ลดค่ะหนูไม่ลดหนูไม่คิดเรื่องลดน้ำหนักเลยซึ่งมดดำก็ถามต่อว่าทำไมถึงไม่ลดเจ้าตัวก็ตอบว่าเพราะหนูไม่สนหนูแข็งแรงจบ
อืม เลิศ
ทำเอามดดำบอกว่าเลิศ
เห็นไหมล่ะทุกคนก็ต้องพูดแบบนี้
ถูกต้องแล้วก็เธอก็จะเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับไปประกวด Miss Universe ที่ถูกจัดขึ้นที่ประเทศอิสราเอลคุณผู้ชมนะครับต้องบอกว่าทั้งทัศนคติความคิด
อืม
attitude ต่างๆเนี่ยโอ้โหก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวตัวเต็งของประเทศไทยเลยนะครับที่ตอนนี้เนี่ยโพลต่างชาติเนี่ยก็จัดเธอเนี่ยเข้าขึ้น top five หลายๆโพลแล้วนะครับเราคนไทยก็ต้องเป็นกำลังใจให้น้องแอนแอนชิลีด้วยเพื่อที่จะไปคว้ามง3ให้กับประเทศไทยของเรานะครับอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมนะครับคนเราทุกคนเนี่ยมีความสวยในรูปแบบของตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะใช่
เราไม่ต้องจำเป็นที่ต้องไปสวยเหมือนใครคุณผู้ชมสวยในฉบับของตัวเองอย่างน้องแอนแอนชิลีสกอตแคมมิดไทยแลนด์
เออแต่ว่าชอบคนนี้นะคนนี้เหมือนแอนนะเป็นคนแรกเลยมั้งที่เป็นเรียวไฟเนาะ
ใช่
เออแล้วฝันดูจากที่ตอนแรกอะตอนที่น้องถ่ายแบบเฉยๆถ่ายแบบตอนที่ยังไม่ประกวดอะกับรอบชุดว่ายน้ำคือเขา firm ขึ้นเยอะแล้ว
ใช่แล้วเวลาเขาเดินเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตดูเขาจะมีความมั่นใจ
อืม
มีความมั่นใจในรูปร่างใน body ของเขาแล้ว
ตามันออก
attitude ทางสายตาคุณผู้ชมสังเกตเลยว่าเธอจะตอบคำถามหรือสัมภาษณ์อะไรเนี่ยเธอจะมีความมั่นใจตลอดเวลา
อืม ใช่แล้วมันดูเป็นธรรมชาติ
แล้วนางงามยุคนี้คุณผู้ชมหนึ่ง ความคิด attitude เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทัศนคติที่เราแสดงออกไปเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆดังนั้นส่งกำลังใจให้น้องแอนชิลีกันเยอะๆคุณผู้ชมว่าเธอเนี่ยเตรียมตัวที่กำลังจะเดินทาง20กว่าๆนี้ก็เดินทางละ
ใช่ใช่ใช่ อืม เออคือเลือกมาละได้ละต่อไปก็คือไปสู้ละเพราะฉะนั้นมีแต่คำว่ากำลังใจให้กันเนาะดันกันไปแล้วก็เอาให้สุดนะคะ
ครับ
top five อีกแล้วเหรอ
ใช่
ให้ลุ้นอีกแล้วใช่ไหม
นะให้ลุ้นนะปีนี้มง3ต้องมานะ
เออ มาได้แล้ว
มง 3ต้องมาแฟนนางงามไทยจะได้แบบว่ากรี๊ดกราดกัน
โอ้ ฉันว่าแบบแผ่นดินไทยยุบเพราะกระโดดไงตอนที่ประกาศอะไรเงี้ย
เนาะรอลุ้นกันคุณผู้ชมนะครับ
ลุ้นค่ะ